เทพเทวาประจำตัวของคุณออมก็คือศักติแห่งจักรวาลแต่ทำไมต้องเป็นพระพิฆเนศในรูปลักษณ์นี้เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องเป็นที่ตรงนี้
ค่ะ แปลกจัง แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่องค์พระพิฆเนศแต่ว่ามีอะไรทับซ้อนก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย
ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดถามว่านะวันนี้ถ้าเกิดต้องให้ตัวอาจารย์โก้เลือกแล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้ควรบูชาพระนามไหนมันปรากฏขึ้นในจิตคือ
อาจารย์มีการไปไหว้ขอพระพิฆเนศประสบผลสำเร็จได้มูลค่างานเกือบ 1,000 ล้าน
หลังจากนั้นที่อธิษฐานไปผมจะอธิษฐานอาทิตย์ละครั้งไม่นานจากนั้นผมมีโปรเจกต์ใหญ่แล้วหลายๆอย่างก็เหมือนกับฟื้นฟูขึ้นมาอย่าง
ดีขึ้น
ครับ
ตามลำดับเลย
ก่อนที่เราจะพาแขกรับเชิญนะครับคุณออมไปมูยังสถานที่ต่างๆเราขอเช็คพลังไพ่กันก่อนว่าที่ไหนคือที่ที่ใช่สำหรับคุณออมในวันนี้ครับ ไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ผลรวมพลังของไพ่ดีมากครับผม เป็นไพ่ที่สว่างมาก แต่เบื้องต้นพลังของคุณออมกับ ตัวอาจารย์โก้เนี่ยยังไม่ได้เชื่อมโยงเท่าที่ควรนะครับแต่ถามว่าเป็นการเวลาที่ถูกต้องไหม กับการที่คุณออมมีความจำเพาะกับ EP นี้ถูกต้องในแง่พลังของปู่ยมพลังของพระแม่ธรณีถือว่ามีความสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์นะครับทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ กับสถานที่ทั้งหมด3สถานที่ด้วยกันที่ทีมงานเนี่ยคัดมาให้ผมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นที่ใดบ้างนะครับ ที่ที่2ตัดออกเลยนะครับผมที่ที่1มีความน่าสนใจมากถือว่าตรงตัวกับคุณออมแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้คลี่คลาย 100% คำตอบผมจึงเลือกสถานที่ที่3อันดับแรกคือมีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างพลังงานของตัวอาจารย์โก้เองกับพลังงานของคุณออมแต่มันมีนัยยะบางอย่างที่ค่อนข้างซ่อนเอาไว้ จากการเปิดไพ่ในวันนี้ซึ่งอาจารย์โก้คิดว่า ต้องลองได้พูดคุย เจอตัวจริงของคุณออมก่อนจึงจะสามารถไขรหัสได้เบื้องต้นสถานที่ที่3ค่อนข้างมีความใช่และเป็นไปได้สูงมากครับ เป็นสถานที่ที่ มีพลังของทั้งมหาเทพ และมหาเทวีผสมผสานอยู่นะครับผม ซึ่งคิดว่าตอบโจทย์แน่นอนกับสิ่งที่ได้รับบีฟมาจากทางทีมงานว่าคุณออมเนี่ยต้องการอะไรก็ตามที่เป็นการเริ่มต้นต่อยอดและสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องไป ดูกันว่าสถานที่ที่3เนี่ยมีพลังงานอื่นๆอีกไหมที่จะเป็นกุญแจสำคัญเปิดประตูสู่ความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณออมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการเที่ยวได้สายมูใน EP นี้นะคะ เราจะพาทุกคนมามูกันที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราค่ะ บางแคกรุงเทพเรานี่เอง ส่วน EP นี้คือพิเศษมากๆค่ะอาจารย์โก้
ทำไมครับ
ได้รับเกียรติแขกรับเชิญ
อืม
คือเขาให้การบ้านเรามาว่าเขากำลังจะเริ่มทำสายงานใหม่ๆ อะไรใหม่
อืม
ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าถ้าการมามูตรงนี้จะช่วยทำให้เขาเสริมแบบหน้าที่การงานใหม่ได้สำเร็จเร็วยิ่งขึ้นหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยว EP นี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ ต้อนรับเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ออมนาเบ ล ตรง เจคนสวยของเราในรายการช่องคืนเผาผีถูกต้องไหมคะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
พี่ออมกำลังจะเริ่มต้นในยังไงคะ
คือต้องบอกว่าเคยทำงานมาหลายแบบ แต่ว่าอาชีพดีเจเนี่ยเป็นครั้งแรก
อื
ทีนี้ก็ทำมาสักพักแล้วเลยอยากให้ปังขึ้น
ม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้อาจารย์โก้พามามูถูกจุด
ครับ
แล้วสำเร็จเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกจุดแน่นอนเพราะว่าเมื่ออาจารย์โก้ได้มายังสถานที่ตรงนี้
ค่ะ
ต้องบอกได้เลยว่าเทพผู้ซึ่งเป็นองค์ประธานยังวิหารตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ
ค่ะแล้วก็อิฟขอถามพี่ออมนิดนึงว่าพี่ออมเคยแบบมีการมูเกี่ยวกับ ทางฮินดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ปกติไหว้นะคะไหว้พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไหว้อยู่แล้ว
อืม ครับ
เกี่ยวกับดวงพี่ออมกับสถานที่แห่งนี้ทำไมต้องเป็นพี่ออมแล้วก็ตรงนี้คะ
ครับ อืม มีความเชื่อมโยงกันแน่นอนถามว่าการที่คุณออมอะกราบไหว้พระพิฆเนศผิดไหม
ค่ะ
ไม่ผิดกฎและเป็นไปตามหลักที่ถูกต้องแต่ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนและเกื้อหนุนคนคนนี้ในทุกเส้นทางอะจะเป็นพระพิฆเนศจริงๆไหมต้องไปติดตามกันข้างในครับ
ไปข้างในอะไปเลยค่ะ เอา เอาละค่ะ เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ก็คือ 1 จุดแรกไฮไลท์ของเราเลยที่หลาย ๆ คนมาที่นี่ต้องมาสักการะกันก็คือองค์พระพิฆเนศด้านหลังตรงนี้ค่ะเป็นปางที่
ครับ
33 แล้วก็เป็นปางเดียวที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยณ
อืม
จุดนี้ค่ะ อาจารย์โก้ในการเปิดไพ่อะค่ะ
ครับ
ที่สถานที่ตรงนี้แล้วก็องค์พระพิฆเนศองค์นี้อะค่ะทำไมต้องเป็นพี่ออมคะ
อืม ครับ จริงๆเคสของคุณออมมาเป็นเคสที่มีความน่าสนใจมาก
อืม
แต่โจทย์ที่ผมได้มาคือเขาว่ากำลังจะเริ่มการงานใหม่ๆและขอให้ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพอยต์คือความสำเร็จอะครับพระพิฆเนศท่านมีบารมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว
อืม
และดูแลด้านความสำเร็จโดยตรงเพราะนั่นคือเทพผู้อยู่เหนือปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยครับสิ่งที่เป็นพลังงานอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังอะเมื่ออาจารย์โก้มาถึงที่ตรงเนี้ยครับอาจารย์โก้สัมผัสได้ถึงพลังของศักติแห่งจักรวาลหรือพลังของมหาเทวีทุกภาคทุกปางอวตารรวมกัน
อืม
เทพเทวาประจำตัวของคุณออมอ่ะก็คือศักติแห่งจักรวาลแต่ทำไมต้องเป็นพระพิฆเนศในรูปลักษณ์นี้ถ้าเกิดทุกคนไปศึกษานะครับจะเห็นว่าองค์ประธานของพระพิฆเนศยังวิหารแห่งนี้
อืม
จะมีพญาสิงห์อยู่ข้างหลัง
อาใช่ๆเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
ใช่ไหมครับ ถูกต้อง ซึ่งสิงห์องค์นี้
ค่ะ
คือพาหนะของมหาเทวีนามศรีอุมาเพราะฉะนั้นเท่าที่อาจารย์โก้สัมผัสได้นะ ด้วยรูปลักษณ์เป็นพระพิฆเนศจริงผมไม่เถียงแต่พลังงานที่ประสิทธิ์ประสาทและรวมเป็นมหาพรเนี่ย
อืม
คือศักติแห่งจักรวาลซึ่งมันชัดและตรงตัวกับผู้หญิงคนนี้
วันนี้เลย
ผมเลยมองว่าในแง่ของพลังงานอ่ะมันค่อนข้างมีความทับซ้อนเยอะมากเลยคุณออมเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องเป็นที่ตรงนี้
เซอร์ไพรส์
ค่ะ
และวันนี้ถึงต้องพาคุณออมมามู
ค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ทีมงานนะคะมี3ที่
ครับ
คือพอเห็นรายชื่อบอกว่าอ๋อโอเคเลย2ที่เนี่ยเคยไปแล้วก็รู้สึกว่าโอเคถ้าไปอีกก็ดีเหมือนกันเหมือนมีโอกาส
เคยไป
เพราะว่าเคย
อืม
ได้ไปใช่แต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็
ไหว้
อืม
เซอร์ไพรส์ต่อคือพอตอนทีมงานบอกว่าสรุปอาจารย์โก้เปิดไพ่แล้วนะต้องมาที่นี่แล้วก็แบบแปลกจัง
ครับ อืม อืม
แล้วก็แปลกอีกเมื่อกี้บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่องค์พระพิฆเนศแต่ว่ามีอะไรทับซ้อนก็เซอร์ไพรส์
ครับ อืม ใช่
ใช่
เซอร์ไพรส์เลย
ทีนี้เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราใช้โอกาสอันเป็นมหามงคลพาคุณออมไหว้พระพิฆเนศเลยดีไหม
ค่ะ ไว้ตรงนี้ ได้เลยค่ะ
ไป ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
หลังจากที่คุณออม
ค่ะ
ถวายถาดบูชากับองค์ศรีคเนศแล้ว
อืม
อีกหนึ่งสิ่งที่คุณออมและผู้ชมทุกท่านพลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดจะมาร้องขอความสำเร็จ คือการขอพรผ่านบริวารของท่าน ซึ่งก็คือหนูมูสิกะ
สิค่ะอ๋อค่ะ
วิธีการขอพรง่ายมากครับ มือหนึ่งครับ เอาไว้ป้องที่ปากของตัวเอง บอกกล่าวสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยที่ไม่ขัดต่อหลักศีลธรรมนะครับ
ค่ะ
ส่วนมืออีกข้างหนึ่งที่ว่างไว้ เอามือปิดเพื่อไม่ให้ความลับที่เราขอรั่วไหล
ค่ะ
แล้วก็ขอพรบอกความต้องการกับท่าน
อืมแบบนี้คือมันจะเร็วขึ้นไหมคะเพราะว่า
เพราะ สำหรับอาจารย์โก้คิดว่าเร็วขึ้น เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านมีมหาบารมี
อา ค่ะ
ท่านมีพลังเมตตาสูงมาก แต่เราลองนึกภาพนะ มวลมนุษย์อะผู้มีความทุกข์อะก็อยากให้ท่านช่วย
อืม
แต่บางครั้งอะท่านอาจจะไม่ได้เหมือนไม่ได้มีเวลามากพอในการโฟกัสลูกๆแต่ละคน
ค่ะ อืม
แต่การที่เราบอกเล่าเรื่องราวของเราผ่านบริวารของท่าน
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันเป็นการย่นย่อระยะทาง ให้คำร้องขอของเราเนี่ยเข้าใกล้องค์พระพิฆเนศมากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้น
อันนี้คือทริคนะครับ
ทริกอะ เดี๋ยวพี่ออมเชิญเลยค่ะนี่
อ่ะ เชิญได้เลยครับ
เอาละค่ะอาจารย์โก้อีฟอยากจะขอทริคพิเศษในการไหว้สำหรับพี่ออมกับพระพิฆเนศองค์นี้ค่ะว่า
อืม
เขา
อืม
กับพระพิฆเนศองค์นี้ถ้าจะต้องไหว้แล้วแบบ ปึ้งเลยอย่างเงี้ย
ต้องทำอย่างไรใช่ไหมแต่ในเคสของคุณออมเนี่ยสำหรับอาจารย์โก้ผมแค่รู้สึกว่าให้บูชาด้วยดอกไม้สดหลากสีสันและทุกครั้งที่บูชาคือให้บูชาแสงสว่างไปด้วย
ต้องยังไงอา ค่ะ
เช่นอาจจะเป็นการบริจาคค่าไฟ
อืม
เป็นการเติมน้ำมันตะเกียงหรือเป็นการให้แสงสว่างเพื่อส่องทางชีวิต
อืม
ให้เป็นประกายแห่งการก่อกำเนิดเพราะว่าเขากำลังจะเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
คำถามต่อมาคือทำไมต้องเป็นดอกไม้หลากสีสันอาจารย์โก้บอกเบื้องต้นแล้วว่าจริงๆแล้วพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของเขาคือศักติแห่งจักรวาลความงามของพระแม่ต้องคู่กับมวลพฤกษาสดและมันจับต้องได้
ดอกไม้หลากสีอานี่ดี ค่ะ อืม
อันนี้คือทริคง่ายๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตรงนี้หรือหลังจากนี้เวลาคุณออมอยากไหว้ตรงไหน
พระพิฆเนศองค์ไหน
ง่ายๆเลยแค่บูชาด้วยแสงสว่าง
ค่ะ
ถวายถาดอารตีก็ได้หรือถวายด้วยดอกไม้สดหลากสีสัน
ดอกไม้ อืม
ต้องเยอะไหมคะหรือว่า
อันเนี้ยแล้วแต่จริตเลยเท่าที่อาจารย์โก้จับพลังงานมู
อ๋อ
ค่ะ
และสื่อสารได้ ไม่เพี้ยนแน่นอนคนคนนี้ต้องบูชาด้วย
อืม ง่ายๆเลย
ดอกไม้หลากสีสัน
ค่ะ แล้วก็แสงสว่างเพื่อนำทางชีวิต
ใช่ ครับ
เป็นทริคที่พิเศษสุดๆแล้วสำหรับคนที่จะมามูไหว้ตามพี่ออมสถานที่ตรงนี้หรือที่ไหนก็ตามแต่อะค่ะมีข้อห้ามไหมคะว่าการนำของมาบูชาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันมีอะไรบ้างที่ห้ามนำมาไหว้บูชา
สำหรับข้อห้ามคืออาจารย์โก้มองว่า ทุกครั้งนะครับที่เราอยากจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณต้องเคลียร์พลังงานของตัวเองก่อน
ค่ะ อืม
คุณต้องทำทานอยู่เป็นนิจ คุณต้องมีกรอบแห่งศีล
ค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็มีการเฝ้าสวดเจริญภาวนาอันนี้คือจุดเริ่มต้น
อืม อืม
นอกเหนือจากนั้นในแง่ของความละเอียดอ่อนของที่ถวายเนี่ยก็จำเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดหนึ่งอย่างให้ผมเลือกอย่าถวายเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์คือห้ามเลย
ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราลดละเลิกการเบียดเบียนสัตว์โลกได้ สุดยอด
สุดยอดอ๋
ดีมาก
อ
หรือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้สะดวกในการเตรียม
ค่ะ
มายังวิหารตรงเนี้ย เขามีบริการไว้รองรับทุกคนอยู่แล้ว
อืม
มั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่เขานำมาจัดหาเพื่อถวายเป็นถาดบูชาเนี่ยถูกต้องตามหลักแน่นอน
แน่นอน ค่ะใครที่อยากจะมาขอพรและอยากได้พรที่สำเร็จคือง่ายๆคืออาจจะแบบทานมังหรือทำจิตใจให้บริสุทธิ์หรือถือศีลถือทาน
ครับ ถูกต้อง
ก็จะดีมากๆเลย
ครับ
ค่ะ เช่นเคยค่ะไม่ว่าจะไปทุกสถานที่ที่ไหนนะคะอีฟต้องเอาโชคลาภมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนแล้วก็ EP นี้ค่ะไม่พลาดเลยนี่เลยอยู่ในมืออีฟแล้วเดี๋ยวไปเสี่ยงเซียมซีกันค่ะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมตาดีได้นะคะมีโชคมาฝากคุณผู้ชมแล้ว EP นี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์นะคะพิพิธภัณฑ์สถานที่แห่งนี้เหมาะกับคุณมากๆแล้วก็โชคที่อีฟเอามาฝากก็ตามนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเราก็ได้รับเกียรติกับอาจารย์ดร.อานนท์ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราแห่งนี้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอีฟอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ต้องเกิดขึ้นจากศรัทธาส่วนตัวก่อนนะครับ
อืม
แล้วคำว่าศรัทธาเนี่ยผมกลัวที่สุดก็คือศรัทธามันใกล้กับงมงายดังนั้นเมื่อเราเกิดศรัทธาเนี่ยเราต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนนะครับผมมีห้องพระห้องเทพไว้เพื่อปฏิบัติเพื่อไปไหว้ยามใดที่จิตใจรู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่ดี
ครับ
จะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะเข้าห้องพระห้องเทพเทพเนี่ยผมบูชาองค์พระพิฆเนศมาก่อนแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผมเป็นช่างเกี่ยวกับงานศิลปะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องนับถือเทพที่สำคัญที่สุดของเราก็คือองค์พระพิฆเนศ
อืม นี่ค่ะ
ครับ หลังจากที่ ได้ความสุขได้ความสำเร็จส่วนตัวมาตลอด ก็เริ่มมองว่า เราอยากจะเอาสิ่งที่เราได้เนี่ย แบ่งปัน
อืม
คิดแค่แบ่งปันให้คนอื่นได้สัมผัสเอาออกมาคำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เคยคิดอยู่ว่าเราอยากจะเก็บอะไรที่เป็นคุณค่าและมีประโยชน์ด้านศิลปะคุณค่าด้านวัฒนธรรมหรือความรู้อะไรต่างๆในที่สุดก็เลยตั้งคำว่าพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา
อืม ค่ะ อืม อาจารย์คะอีฟได้ข้อมูลจากทีมงานมาค่ะว่าอาจารย์มีการไปไหว้ขอพระพิฆเนศแล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จได้มูลค่างานเกือบ 1,000 ล้าน อันนี้เรื่องจริงไหมคะ
จริงผมทำธุรกิจทำส่งออกต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ ในช่วงก่อน 2546 มันมีการส่งออกธุรกิจเจริญก้าวหน้าทุกอย่างก็ดี ช่วง 46 เนี่ยจีนเปิด การค้าเสรี
ครับ
ทั่วโลกพอจีนเปิดการค้าเสรีทั่วโลกคือส่งออกได้แล้วคนก็ไปซื้อของจากจีนเราเป็นบริษัทที่ส่งออกต่างประเทศปีหนึ่งก็มากกว่า100 ล้าน200 ล้านอะไรเงี้ยครับก็ทำมาพอเข้า
อืม
46 เนี่ยเป็นปีที่ ประสบปัญหาช่วงเจอปัญหาเนี่ยมนุษย์โลกเนี้ยไม่ว่าภัยพิบัติหรืออะไรก็ต้องหาที่พึ่งแหละ
ใช่
ในสิ่งที่ผมค้นคว้าแล้วก็พยายามที่หา แล้วเราทำงานด้านนี้อยู่สิ่งที่เราจะต้องขอก็ต้องขอจากสิ่งที่เรานับถือผมนับถือพระพิฆเนศก็อธิษฐานจิตตอนนี้งานศิลปะหรือสิ่งที่เราสร้างมาโดยตลอดเนี่ย ไม่ดีเลย
อืม
มันลดยอดมันลดหายไปเยอะนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็เหมือนเราได้เห็นอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าผมคนเดียวตอนหลังจะกลายเป็นว่าไปตามมาจากบ้านก็มี
ค่ะ
คนมาไหว้ที่นี่แล้วบอกว่า
อืม
ทำไมเห็นองค์ท่านจากในฝันแล้วก็มาตามหาเจอที่นี่
อืม
ถ้าผมเล่าไปก็กลายเป็นว่าเอ้าคุณกับผมมันตรงกัน
อืม
คือสิ่งที่ผมเกิดเห็นเนี่ยเป็นรูปร่างขององค์ท่านอย่างนี้ก็เริ่มศึกษาจนรู้ว่าท่านอยู่ที่อินเดียใต้
ครับ
เป็นพระพิฆเนศ ที่มีประวัติ พอสมควรถ้าใครอยากจะ search หาก็ได้นะครับองค์ศรีชูบาดิสติกนาปติ
ค่ะ อืม
มีประวัติ ตอนนั้นมีเวลาว่างก็สร้างองค์ขึ้นมา สร้างองค์ขึ้นมาเทียบต้นฉบับอะไรใกล้เคียงมากสร้างองค์ไม่ใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วอธิษฐานจิตว่าถ้าสิ่งที่ผมสัมผัสพลังที่ผมได้เนี่ยบังเกิดเป็น สิ่งที่ขอบังเกิดขึ้นได้จริงก็จะสร้างองค์ใหญ่หลังจากนั้นที่อธิษฐานไปผมจะอธิษฐานอาทิตย์ละครั้งไม่นานจากนั้น
อืม
ผมมีโปรเจกต์ใหญ่แล้วหลายๆอย่างก็เหมือนกับฟื้นฟูขึ้นมาอย่าง
ดีขึ้น
ครับ
ตามลำดับเลย
ผมก็เลยสร้างองค์ใหญ่ สร้างองค์ใหญ่ ใหญ่สุดตอนนี้อยู่ที่บางเลนนะครับ
ค่ะ
สูง12 เมตร
อ๋อ
แต่องค์เนี้ย ก่อนจะสร้างองค์นั้นก็คือสร้างองค์3 เมตร
ค่ะ
ที่นี่ครับ
อืม
แสดงว่าอีกที่หนึ่งก็คือเป็นรูปลักษณ์แบบเดียวกันคือต่ำ
เดียวกัน
แบบเดียวกันเลยครับ
ที่ สาม
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมครับอาจารย์ครับทีเนี้ยครับพอพวกเราอะได้มีโอกาสเดินทางมายังสถานที่ภายในห้องเนี้ย
อืม
ข้างบนนะครับตัวผมเองอะจะสังเกตเห็นเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
ครับ
มีชื่อเรียกว่าอะไรแล้วมีความสำคัญอย่างไรกับผู้มีจิตศรัทธาที่ต้อง มาขอพรอย่างห้องนี้
อืม
ตรงนี้เรียกว่าอภิมหายันเทพศรียันตรา
อื
ครับ
ม
อืม
ก็ใหญ่พอสมควรจริงๆอยากจะถักให้ใหญ่กว่านี้อีกอะถ้าเพราะช่วงนั้นมีเวลาเยอะ
ครับ
ค่ะ
จะมีได้มงคลนะครับรวม เป็นมงคลกับคนที่เกิดทั้ง7วัน
ครับ
รวมทั้งคนที่จำวันเกิดไม่ได้
อืม
วันพุธกลางคืนอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
ตั้งใจอะไรรู้ไหมครับ
อ๋อ
คนมาไหว้องค์พ่อเสร็จแล้วเนี่ย คนแต่ละคนเข้ามาเขาไม่รู้เขาโดนอะไรมาบ้างเขามีโรคภัยไข้เจ็บคุณไสยอะไรเหล่านั้นเนี่ย
อืม
แล้วเดินเข้าไปหาผม
ครับ
ผมอยู่ข้างในถ้าวันไหนผมอยู่ผมก็กลัว
อืม
กลัวกระทั่งคนมาจะปล่อยของใส่นี่ความเชื่อของผมเนี่ยผมพูดเพราะว่าแต่ละที่มีคนบอกว่าเคยเอาธูปไปกระถางธูปไปเทไปเจอผงกระดูกอะไรพวกนี้มันก็เป็นที่อื่นแต่ที่นี่ไม่ได้จุดธูปอยู่แล้ว
ครับ อา ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ผมกลัวคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามาด้วยศรัทธาก็ไม่มีอะไรคนเข้ามาแล้วก็ อาจจะคิดไม่ดีกับเรา
อืม
สร้างยันอันนี้ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่เพื่อตัวเองใครที่ มีสิ่งไม่ดีในตัวเข้ามา
ไหนคะ
ผ่านยันเนี้ยเข้าไม่ได้
อืม
ค่ะ
เปรตอสุรกายสิ่งชั่วร้ายผม
ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ใหม่เนาะอันนี้ไว้เป็นวิทยาทานสำหรับผู้อื่นที่อยากเข้ามายังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อสวดมนต์เพราะว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยผมมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็คือจะมีสีที่จำแนกของแต่ละวันสมมติตัวผมเองอะครับอาจารย์เกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ผมควรสวดมนต์ตำแหน่งนี้หรือว่า ในจุดไหน
จริงๆถ้าไม่รู้ตำแหน่งเลยจะสวด จับตรงเนี้ยนะครับ
จับตรงกลางอา
ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเราเอาตามสีวันเกิด
ครับ
ก็ถือว่าเราได้ตรงถึงตัวเรา
อื
อืม
ม
นะครับ
สวดตรงไหนก็ได้แล้วก็มาอธิษฐานกับ ประจำสี
ประจำสี
ครับครับครับขอพลังบารมีวันเดือนปีเกิดที่เรามีอธิษฐานจิตให้ส่งพลังไปยัง
ของพวกคุณ อ่า
ตัวเราและผู้อื่น
เอาละค่ะอาจารย์โก้พี่ออมก่อนที่เราจะไปมูทำพิธีต่างๆนะวันนี้ก็คือได้ความรู้กับอาจารย์อนานนท์มากๆเลยต้องขอบพระคุณมากๆ
ครับ ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณคั
เลยนะคะ
บ
รับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะพี่ออมเกิดวันอะไรคะ
นี่ค่ะสีส้ม
สีส้มเลยวันเดียวกับอาจารย์โก้เดี๋ยวไปสวดตามวันเกิดเลยได้ค่ะ
โอเค ครับ ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็เราจะพาคุณออม
ค่ะ
ขอพร
อืม
ภายใต้มหายัน ศรียันตรา
อืม
ยังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เบื้องต้นเนี่ยเราพาทุกคนมาน้อมจิตน้อมใจบูชาองค์ประธานก่อนพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาขอพรขอความสำเร็จกันเนาะ
อา ดีเลยค่ะ
โอเคโอมกังคณปตเยนะโมนะมหาสีสิทธิวินายกานโมนะมหา อัสตาวินายกานโมนะมหาคณปติปปะโมริยานมหา พระสัมสันวิสาเทพะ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  คุณออมเกิดวันพฤหัสใช่ไหมครับ
นี่วันครูวันครูสีส้ม
ตรงนี้เลยยืนตรงตำแหน่งพอดีเลยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ใช้มือสองข้างจับและอธิษฐานขอความสำเร็จขอมงคลได้เลย
อืม อา
นะครับ ตรงนี้อย่างที่อาจารย์ดร.อานนท์ได้แจ้งพวกเราว่า
ค่ะ อืม
ข้างบนนะ การถักทอของยันความสมัครสมานสามัคคีเลยเกิดเป็นสียันตรา
ค่ะ
ในตรงนี้เป็นการเคลียร์พลังงาน
ค่ะ
toxic
อืม
เชิงลบทุกอย่างที่มีไม่ว่าคุณจะมีอัปมงคลใดๆติดตัวมาเป็นการถอดถอนทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกคำร้องขอของเราทุกความทุกข์ของเรา
ค่ะ อืม อืม
อาจารย์โก้เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราได้ยินแน่นอน
อืม
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเนาะ
เทพศรียันตราใช่ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นครับผู้มีจิตศรัทธาสามารถกราบไหว้ไม่มีข้อจำกัดเลยเนาะแต่ว่าวันนี้อาจารย์โก้มีไอเทมลับ
ค่ะ
ติดมาด้วย
อืม อืม
เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันว่า
ค่ะ
ถ้าต้องการฟันธงจริงๆเนี่ยสถานที่ตรงนี้ควรเหมาะกับคนประเภทไหนเนาะเอาล่ะ
คน ค่ะ อา เพราะว่า EP นี้เราจะ ออกอากาศวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ คนที่ได้ดูเทปนี้เนาะใครที่เหมาะกับสถานที่แห่งนี้
อ่ะถือให้อาจารย์โก้ครับ
อาจารย์โก้ ค่ะใบแรกมาแล้วนะคะ
อ่ะ
ใบที่2ค่ะ
และใบท้าย
โอเค
แลกกันครับมา
ค่ะนี่เรียงให้แล้วนะ
ครับ
อืม
มีเลข6เลข8เลข9นะครับผมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดต้องการฟันธงจริงๆคนที่เกิดวันศุกร์วันพุธกลางคืน
แล้ว
ในช่วงกาลเวลา
อืม
ตุลาคม 2568คุณคือคนที่ใช่ที่ควรมายังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้และร้องขอความสำเร็จแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมากราบไหว้ไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรแต่ว่าด้วยกาลเวลาที่จำเพาะแบบนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมกลับมองว่าพุธกลางคืนกับวันศุกร์เหมาะมาก
โดดเด่น
ครับ
มีคำถามค่ะอาจารย์โก้แล้วคนที่เกิดพุธกลางคืนกับวันศุกร์ต้องจำเพาะเจาะจงไหว้เทพองค์ไหนในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ ถ้าเกิดมาที่นี่ก็ต้องไหว้พระพิฆเนศเพราะท่านคือองค์ประธานยังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
อืม
แค่กราบไหว้พระพิฆเนศองค์เดียวคุณจะได้พรของทั้งมหาเทพและมหาเทวี
ค่ะ
เพราะการมากราบไหว้พระพิฆเนศปางที่ 33
ค่ะ
คือศูนย์รวมของมหาพรทั้งจักรวาล
อืมมาครบจบในที่นี้เลยนะคะ
ครับ
พุธกลางคืนกับวันศุกร์จะโดดเด่นที่สุดในเดือนตุลาค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ออมหลังจากขอพรกับมหายันศรียันตรา
ค่ะอืม
ความรู้สึก
ก็ รู้สึกสบายใจค่ะรู้สึกสบายใจ
ถ้าเกิดผมจะบอกว่าที่พี่ออมต้องมายังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ค่ะ
เพราะมหายันเนี้ยเรียกพี่ออมมา
โอ้โห ไม่รู้เลยนะตอนแรกอิฟก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีห้องแบบห้องยันแต่ว่ารู้ว่า
อืม
คือตอนที่ทีมงานบอกอะค่ะบอกพี่ออมว่าจะต้องมาที่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าอ๋อพี่ออมต้องมีสื่อสารเกี่ยวกับอะพระ
อืม
พระพิฆเนศ
พิฆเนศเออ
ใช่ เพราะว่าในห้องแรกอ่ะอาจารย์โก้เห็นปุ๊บอาจารย์โก้ก็พูดเลยว่าการที่สตรีท่านเนี้ยขอพรกับองค์ศรีคเนศอะไม่ผิดเลย
อืม
อืม
แต่ทำไมต้องเป็นพระพิฆเนศปางนี้เพราะเบื้องหลังมีสิงโต
อืม
และสิงโตคือพาหนะของมหาเทวี
ค่ะ
ความยิ่งใหญ่ อุดมไปด้วยอำนาจ วาสนา บารมี และสตรี มหาเทวี มหาเดวี คือผู้สร้างยันยันนี้
อือหือ
สำหรับความเชื่อปัจเจกของอาจารย์โก้นะ มหาเทวีคือเบื้องหลังของมหายันสียันตรา หรือมหายันสีจักรา ตรงนี้ที่เรียกผู้หญิงคนนี้มาขอพร
คนนี้มา
แต่ถ้าเกิดถามว่านะวันนี้ถ้าเกิดต้องให้ตัวอาจารย์โก้เลือกแล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้ควรบูชาพระนามไหน
อืม
มันปรากฏขึ้นในจิตคือพระแม่ตรีปุระสุนทรี ซึ่งพระแม่ปางนี้เชื่อกันว่ามีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ในเรื่องของความงามสวยที่สุดในสามโลก และเอกลักษณ์ของท่านพระหัตถ์หนึ่งของท่านจะถือช่อดอกไม้
เออ
ผมถึงแนะนำผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าควรบูชาด้วยดอกไม้สดหลากสี
หลากสี
พร้อมกับจุดตะเกียงเพื่อเติมความสว่างไสวเติมความสุขให้กับชีวิต
ค่ะ แสดงว่างานใหม่ที่กำลังจะเริ่มทำใหม่ๆเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็แสดงว่าพี่ออมก็อย่าเครียดมาก
ครับ อืม ครับ
ลองปล่อยความเป็นตัวเองแล้วมันก็จะเห็นอะไรที่เฉิดฉายมากขึ้น
ถูกต้องครับ
พูดปุ๊บแบบว่าตัวเบาเลยเพราะว่าแบบเราเป็นคนชอบคาดหวังไงอยากให้
อืม
ค่ะ
อืม
งานอันเนี้ยดีอยากต้องแบบต้องดีต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
พี่ออมคะก่อนจะจากกันไปพี่ออมมีผลงานอะไรฝาก แฟนๆเที่ยวได้สายมูด้วยค่ะ
ก็ติดตามด้วยนะคะ รายการคืนหมอผี Ghost Night ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลยนะคะ ก็มีดีเจหมุนเวียนกันนะคะ มีออมนะคะ แล้วก็มีพี่แบงค์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ต้าด้วยค่ะ 1 ทุ่มครึ่งแล้วก็รายการคืนหมอผีเนี่ยก็จะมีรายการอะไรออกมาเพียบเลยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ถ้าแฟนๆพี่ออมนาเบลอยากจะฟังพี่ออมจัดต้องวันไหนบ้างคะ
มีวันจันทร์นะคะ แล้วก็บางวีคจะเป็นวันพุธด้วยค่ะ
นี่ยาวๆเลยตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีรายการใหม่ด้วย เดี๋ยวฝากเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ฝากได้ เลยค่ะ
Ghost Note บันทึกจากโกดผีค่ะ ติดตามกันด้วยค่ะ
อื
ชื่อรายการก็ลึกลับแล้วนะค่ะติดตามผลงานพี่ออมนาเบลไปแล้วอาจารย์โก้คะฝากผลงานใครจะติดตามอาจารย์โก้ติดตามได้ที่ช่องทางไหนคะ
ม ครับ ครับติดตามผมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ Facebook Fanpage ใช้ชื่อว่าโก้สุภกร TikTok Instagram ใช้ชื่อว่า MasterGo_ โหราครับ
วันนี้ EP นี้คือได้ความรู้มากๆรวมถึงอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรานะคะในการขอพร
ครับ
อาจารย์โก้คะก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ
มีคาถามาฝากแฟนๆรายการไหมคะ
แน่นอนครับมากราบไหว้ขอพรในฐานะผู้น้อยคนหนึ่งมากราบไหว้อมกังคณปตเยหรือพระพิฆเนศ
ค่ะ
คาถาที่ควรจดจำให้ขึ้นใจคือโอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จเป็นของพวกคุณครับ
เอาละค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะอีฟฝากด้วยรายการเที่ยวได้สายมูได้เที่ยวด้วยได้โชคด้วยทุก3วันก่อนหวยออกนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะกดติดตามกดแจ้งเตือนนะคะเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดโชคลาภในงวดถัดไปแต่ที่สำคัญนะคะพี่ออมอาจารย์โก้ ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคก็ให้สนับสนุนสลากแบบถูกกฎหมายของรัฐบาลด้วยค่ะสำหรับวันนี้อีฟอาจารย์โก้แล้วก็พี่ออมนาเบลขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ